กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Minecraft เอาชีวิตรอดบนโลก Chunkbase และก็อยู่กับผม Supha_Game กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค เกริ่น story คร่าวๆนะครับ Chunkbase คืออะไรมันคือโลกที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแค่นี้นะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถออกไปได้นะครับผมจะต้องเอาชีวิตรอดได้แค่ในส่วนของด้านในนะครับผมไปด้านนอกไม่ได้เลย อยู่ได้แค่ส่วนนี้นะครับถึงแม้ว่าหมู่บ้านมันจะอยู่ตรงหน้าผมก็ตามผมก็ไม่สามารถไปได้นะครับนี่คือ Chunkbase แล้วเราก็เพิ่มความตื่นเต้นด้วยการเล่นมันในโหมด Hardcore ซะเลยนะครับผม โอเค เมื่อเรา พอเข้าใจ concept คร่าวๆกันแล้วนะครับเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับตัดไม้ตัดไม้ด่วน ก็หลังจาก ผม ไม่ได้ลงคลิปที่มีเสียงประกอบมาสักพักแล้วนะครับผมต้องขออภัยจริงๆเนื่องจากมีปัญหานิดหน่อยนะครับ มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยไม่ได้ใส่เสียงเข้ามาด้วยในหลายๆคลิปที่ลงไปนะครับ โอเคซึ่งในโลกของ Chunkbase นะครับเราจะต้องวางแผนให้ดีว่าเราควรจะ จำกัดพื้นที่ยังไงนะครับซึ่ง แน่นอนครับว่าอาจจะต้องขยายลงไปใต้ดินนะครับเพราะว่าเราขยายวงกว้างไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้คือเราจะขยายขึ้นหรือว่าเราจะเอาไว้ด้านล่างอันนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะครับ ซึ่ง ขออนุญาตขุดหินก่อน ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะขุดใต้ดินไปนะทุกคนนี่ครับเราก็ไม่สามารถออกไปได้อยู่ดีนะครับผมหรือว่าออกไปได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้คือถึงแม้ว่าเหมือนผมจะออกมาได้แต่ว่าพอผมขุดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับนี่ เราก็จะขุดมาได้แค่นี้นะครับซึ่ง ไม่เป็นไรขุดลงไปอย่างนี้ก็ได้ ขุดลงไปเลย เอาละหลังจากที่ได้เห็นมาพอประมาณ นะครับก็รีบทำเตาเลยดีกว่า คือผมจะรีบ เผาถ่านนิดนึงคือถึงแม้ว่าผมจะยังไม่มีถ่านก็เถอะนะครับคือเหตุผลที่ต้องเผาถ่านก็คือเราจะ เหมือนทำอาณาเขตไว้นะครับไม่ให้ monster มันเกิดใกล้ๆนี้เนาะ ผมขี้เกียจลงไปใต้ดินนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาสักพักเลยนะกว่าเราจะทำเตียงนอนได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ รื้อไปก่อนแล้วกัน รื้อต้นไม้ทิ้งก่อน เก็บเลย ซึ่งปัญหาใหญ่จริงๆตอนนี้น่าจะเป็นการที่เราจะทำเตียงนอนยังไงมากกว่านะครับ ซึ่งวิธีที่ผมคิดออกนั่นก็คือการที่เราไป ขุดไปด้านล่างจนกว่าจะเจอเหมืองนะครับ แล้วก็หาแมงมุมเนาะ หาแมงมุม เดี๋ยวนะโอเค ซึ่งถ้ารอแกะนี่น่าจะยากครับ แถวนี้ผมดูแววแล้วไม่น่าจะมีแกะเกิดเลยด้วยซ้ำ นะครับ กดก่อน จืบ ขั้นตอนแรกเราต้องเคลียร์พื้นที่ อ๋อสิ่งสำคัญต่อมาก็คืออาหารนะทุกคนขาดไม่ได้นะครับ ยิ่งเล่นในโหมด hardcore ด้วยนี่ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ผมภาวนาว่าให้มีไก่เดินหลงมาแถวนี้สักตัวน่าจะดีไม่น้อยนะครับ ซึ่งโอเค มองซ้ายมองขวา โอเค ไม่มีวี่แววเลย ตอนนี้น่าจะมีแค่แอปเปิลที่เราพอจะประทังชีวิตได้นะครับ ซึ่งไม่น่าพอ ไม่น่าพอนะแอปเปิล เอาละ ผมมีเมล็ดข้าวอยู่แค่นี้เอง โอ้ นั่นแย่ โอ้ใกล้จะมืดแล้วทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่มันน่ากลัวนะครับ เวลากลางคืน โอ้โห drop เมล็ดได้ไหม ไม่ drop โอเค ปลูกไปก่อนแล้วกันนะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ปลูกดอกไม้เพื่อความสวยงามนิดนึง โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้ผมมีถ่านมีอะไร แนะนำว่าในคืนแรกเราอาจจะต้องอยู่ใต้หลุมไปก่อนนะครับ ลุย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  ครับทอดด่วน ปึ๊บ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  โอเค แล้วทีนี้ด้านบนก็ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อน เยี่ยมเลย แล้วผมยังไม่ได้ปลูกไม้เพิ่มเลยทุกคน โอเค โอเค ไม่เป็นไร น่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้ต้องใช้สอยไม้อย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด จึบ เยี่ยม โก ขุดไปกันเลยนะครับ เสียดายที่เราไม่สามารถขุดลงไปอย่างนี้ยาวๆได้นะครับผม เมื่อเราถึงจุดที่มีเส้นชักเบสกั้นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะต้องเลือกที่จะ โค้งไปอีกทางหนึ่งนะครับ เราจะไม่สามารถขุดตรงไปยาวๆได้ แต่อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ ผมคิดว่าถ้าอีกหน่อยแบบ ถ้าอีกหน่อยเราทำเป็นห้องไว้และทางเดินลงสวยๆ ผมว่าโอเคอยู่นะ นี่อันนี้คือน่าจะถึงตันครับ ตันละเส้นชักเบสขุดไม่ได้แล้วเราก็ต้องเลี้ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ชิ อะไรแล้วนั่น เอ๋ อ๋อ ฟาร์มซอมบี้ โอ้มี ของดีเก็บไปด้วยแล้วกัน นะครับ เก็บไปเลยเก็บไปเลยมี name tag มีใยแมงมุมอยู่7ก็ยังไม่พออยู่ดีครับ ผมได้ยินเสียงแมงมุมอยู่ใกล้ๆคืออยากล่อให้มัน มาแถวๆนี้จังเลย ซึ่งฟาร์มซอมบี้เดี๋ยวในอนาคตผมค่อยคิดแล้วกันนะครับว่าผมจะทำออกมายังไงให้มันคุ้มค่าที่สุด ซึ่งตอนนี้ โอเค กันไม่ได้ด้วย เอางั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมเลือกจะขุดลงไปฝั่งนี้เอาแล้วกัน ขุดไปกันต่อจริงๆผมอยากจะขุดแบบอ้อมนะครับเพราะว่า มัน คือถ้าผมขุดอ้อมนะครับทุกคน เราก็จะมีพื้นที่ในส่วนของตรงกลางเนี่ยเอาไว้ให้เราทำห้อง สวยๆได้ไง เก็ตภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดนี้ไปก่อน อนาคตอาจจะต้องรื้อ เดี๋ยวเราอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ Y 39นะครับ เป้าหมาย episode แรกของผมก็คือน่าจะต้องทำชุดเกราะเหล็กครบชุดก่อนนะครับแล้วก็ โอ้ผมคิดว่าเตียงนี่น่าจะยาก เตียงน่าจะยากแน่ๆนะครับ งั้นเป้าหมายของเราเอาเป็นชุดเกราะเหล็กครบชุดแล้วกันเนาะทุกคน ขุดเหมืองกันยาวๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับเราจะพยายาม ไม่คัดไปคัดมานะครับผมพยายามจะตัดให้มันน้อยที่สุดเป็นสไตล์ relax เหมือนเดิมนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะถึงเส้นมันแล้ว ผมต้องขุดไปฝั่งนี้ก่อน คืออาจจะงงนิดนึงนะทุกคนว่าผมขุดอะไรของผมนะครับ คือเราอาจจะดีไซน์ไว้ในอนาคตนะครับ คือตอนนี้อธิบายไปอาจจะงงไงแบบอะไรวะไม่เข้าใจ ขุดไม่ได้แล้วอ๋ออันนี้ขุดได้อยู่อันนี้ขุดไม่ได้ละโอเค ก็ได้มาพอสมควรนะทุกคนโอเคอันนี้ขุดไม่ได้เอา เอ ผมคำนวณผิดเหรอ ไม่เป็นไร วางรากฐานไว้ให้ดี อ้าว มีเหมืองรอผมอยู่ด้านล่างนี้ซะด้วย ไปเลยแล้วกัน จึบจึบจึบ มองซ้ายมองขวา โอ้ ก็โอเคนะครับ ซึ่งในความที่มันเป็น chunk base นะ เราก็คงไปสำรวจไม่ได้นะครับ คงสำรวจมาได้แค่นี้ คือถ้ามันไม่พอเหมาะพอดีนะครับ เราก็จะ ประมาณนี้ครับ ไม่เจอเหล็กนะครับ ทุกคน ไม่เจอ ไม่เจอ ด้านบนนี้ โอเค ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ จีตรงนี้เอาไว้ทำฟาร์มลาวาได้นะเนี่ย แต่ตอนนี้คือเรายังไม่มีลาวาไง เพราะฉะนั้นก็ รอด้วยความใจเย็น ปิดไม่ได้ด้วยแฮะ เอาไงดี เอาแบบนี้แล้วกัน กันไว้ดีกว่าแก้ นะครับ คือกันไว้มันอาจจะมีตัวบางอย่างวิ่งมาอย่างนี้ เรากันไว้ก่อน นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ ทดสอบว่าตอนนี้เช้าหรือยัง ยังไม่เช้านะครับ ยังเดย์ที่0อยู่ go หลังจากที่ผมได้พยายามขุดหาเหล็กใน Y15 นะครับ เหมือนจะ ไม่มีสมใจหวังผมเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่ากลับมาขุดแบบนี้เหมือนเดิมไปก่อนละกัน นะครับ เหมือนเราจะมา โผล่ใต้เหมืองลึกพอสมควร แต่โอ้ เหมือนผมจะไม่มีหวังเหมือนเดิมเลยแฮะ ไม่เอานะเพื่อน ตอนนี้เรายังไม่เจอ เหล็กเลยนะครับตอนนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่นะคือปกติในคืนแรกนี้เรา สามารถหาเหล็กได้โดยง่ายแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือ ผมไม่เจอเหล็กสักก้อนเลยนะครับหลังจากพยายามขุดมา นานพอสมควร ซึ่งจุดนี้ อาจจะเป็นความท้าทายของ Chunk Blade นะครับก็คือทรัพยากรมันจะหายากและมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ โอเคผมคิดว่าถ้า pickaxe อันนี้พังแล้วเดี๋ยวผมน่าจะต้องกลับขึ้นไปด้านบนแล้วล่ะครับ โอเคขึ้น day ที่1แล้วแสดงว่าด้านบนน่าจะเช้าแล้วนะครับ น่าจะขึ้นไปเตรียมรั้วเตรียมอะไรสักนิดนึง แต่แผน concept ในการเล่นของผมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับผมแต่ผมคิดว่าผมจะ น่าจะ สร้างบ้านใต้ดินนะครับ ลองดูน่าจะสนุกไม่น้อยคือปกติเราสร้างแต่ด้านบนไง เราเปลี่ยนมาสร้างด้านล่างบ้างนะครับอาจจะตื่นเต้น แต่จริงความรู้ในการเล่น map Chunk Blade ของผมก็ยังไม่ได้เยอะนะทุกคนก็มือใหม่เลยแหละนะครับคือ map มันน่าสนใจดีผมก็เลยโหลดมาเล่นแค่นั้นเลย <laughs> นะครับส่วนท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่า Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับที่ผมทำอยู่ นะครับคือโอ้นี่ผมลืมปักทอดเลยเนี่ย ที่ผมทำอยู่นั้นจะเลิกทำไปเลยไหมนะครับหรือว่ายังทำอยู่คำตอบคือผมยังทำอยู่นะครับผมแต่อาจจะนานๆลงคลิปครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ตันแล้วนะครับผม เคลียร์อะไรหลายๆอย่างไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว โอเค เราก็ขึ้นมาเลย จึ๊บ ทำไมต้นนี้ยังอยู่ ตัดทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ รื้อใบหน่อยแล้วกัน คือเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่า EP นี้ผมควรจะสร้างอารยธรรมอยู่ใต้ดินเพราะว่า ด้านบนเนี่ยเราควรจะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับผม ปลูกต้นไม้มันจะได้แบบว่า โตได้ดีนะครับคือถ้าผมสร้างด้านบนด้วยเนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่ปลูกต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับเป็นไง แหม วางแผนล่วงหน้าไว้เรียบร้อยนะครับ ใน แต่ที่เหลือเราก็แทบจะไม่ได้อะไรมาเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคก่อนหน้านั้นเดี๋ยวกันผมจะต้องเตรียม พื้นที่ ให้ตัวเองก่อน พื้นที่อยู่อาศัยนะครับ Let's go let's go แบบนี้แล้วกัน ขอทำทางลงเป็น 2x2 จะได้เดินลงง่ายๆนะทุกคน ผิดพลาดทางเทคนิค โอเค ขุดมาเลยขุดมาเลย อ้าว โอเคอันนี้โยนทิ้งไปก่อน เดินลงมาแบบนี้แล้วก็โอเคแบบนี้แล้วกัน ผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับตอนแรกว่าจะทำชุดก่อนเหล็กครบชุดแต่ดูท่าแล้วน่าจะหายากกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควร โอเคผมจะขุดมาประมาณนี้แล้วทีนี้ตรงนี้มันจะเป็นฝั่งที่มันตันนะผมต้องขุดทางนี้ เป็น 3x3 นะครับ ขุดไปเลยขุดไปเลย เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปขุดก่อนนะครับทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่โอเค แล้วก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็คือนี่ครับ บล็อกนี้นะครับที่ผมอยากได้ ก็คราฟมาเลยแล้วกัน แล้วทีนี้ผมจะต้อง โยก ออกมานิดนึงนะครับคือตรงนี้ผมพยายามจะเอาเป็นทางเข้าให้มันสวยๆ นี่คือจะสร้างเลยจริงๆเหรอ <laughs> ขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตมันคันไม้คันมือเหลือเกินนะครับมันจะต้องสร้าง โอเค ไม่ได้ อันนี้ต้อง ถอยเข้ามาหน่อย โอเคแบบนี้ แบบนี้ เยี่ยม โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ไง ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตมันจะต้อง ดูเปลืองนะเนี่ย อันนี้คือทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเฉยๆนะทุกคนในอนาคตก็จะประมาณนี้ ใช่เลย แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกบล็อกเดียวอาจจะเปลืองเกินไป เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบ ถ้า2บล็อกมันจะเป็นยังไง โอเคเลย2บล็อกโอเค ค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวย เอ้ย แต่ว่าถ้าเราดูแล้วมันจะไม่สมมาตรกันนะทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆมันจะต้องเป็นแบบนี้ ใช่ จริงๆมันจะต้องเป็นแบบนี้ ได้เลยนะเนี่ย สวยงาม สวยงาม เยี่ยม ถือว่าโอเค ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เหมือนทำอะไรผิดพลาดไป อ๋อใช่ไหมต้องโผล่มาตรงนี้ โอ้หลงลืม นี่ ใช่ ไม้เราต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ คร่าวๆใน episode แรกนะครับผม โอเค น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผม สำหรับ EP นี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับ episode นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ